สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 11 สำหรับการฝึกพูดคนเดียวหน้ากล้องของผม วันนี้ผมมี 5 ข้อคิดดีๆในการดำรงชีวิตมาฝากให้ทุกคนได้ฟังและคิดตามกันนะครับ <coughs> 1. อย่าเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนอื่น แต่ให้เปรียบเทียบกับตัวเราเองในเมื่อวาน 2. ใช้พลังกับสิ่งที่ควบคุมได้ที่เหลือก็ช่างแม่ง 3. ให้ความสำคัญกับสุขภาพ เพราะร่างกายคือบ้านที่เราต้องอยู่ด้วยไปตลอดชีวิต อันนี้คือเรื่องจริง ต้องดูแลทั้งสุขภาพกายและก็สุขภาพใจนะครับ 4. อยู่กับปัจจุบัน อดีตแก้ไขไม่ได้ อนาคตก็ยังมาไม่ถึง 5. ทำดีแบบไม่คาดหวังแล้วชีวิตจะเบาขึ้น บางทีเราทำอะไรดีๆ หรือเราตั้งใจทำอะไรเราก็คงอยากจะได้สิ่งตอบแทนหรือความคาดหวังกับสิ่งนั้นๆ แต่ถ้าสมมติเราคาดหวังมากเกินไปเราก็จะเป็นทุกข์ถูกไหม เราก็ให้มัน balance ให้มันดีๆ อย่าไปคิดเยอะ อย่าไปคาดหวังให้มันมากเกินไป แล้วชีวิตมันก็จะเบาและดีขึ้น หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ก็เวลาพูดจริงจังก็จะติดติดขัดขัดแบบนี้ประจำเลยไม่รู้กูเป็นอะไร ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังทำบางสิ่งบางอย่างอยู่นะครับ ขอให้เป็นวันที่ดี สวัสดีครับ